กับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับพี่ๆบอย พระรองนะครับ EP นี้เป็น EP ที่270นะพี่ๆอยู่กับบอย พระรองมา270 EP แล้ว สำหรับพี่ๆที่เข้ามาใหม่นะครับ0655864932นะครับนี่คือเบอร์โทรกับ ID Line ของบอย พระรองนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับขอแค่ ชอบถูกใจถูกราคารับจริงนะครับ บอย พระรองมีส่งปลายทางให้นะครับ รอจ่ายเงินกับพี่ไปรษณีย์ได้เลยนะครับแล้วก็มีค่าส่ง50 บาทนะพี่ๆย้ำนะมีค่าส่ง50 บาทนะครับ ถูกใจถูกราคาคุ้มค่าค่อยเอาไป อันไหนยังไม่ชอบผ่านก่อนนะพี่ๆผ่านก่อนดูรายการอื่นนะครับ เอาไปดูรายการอื่นมา ตอนนี้ก็กลับมาเต็มร้อยแล้วพี่ๆเดินหน้าเต็มที่นะครับ เดินสนุกมากเลยนะครับพี่ๆวันอันนี้ชุดนี้ไปได้ที่กระทิงลายมานะครับยังเดินไม่หมดเลยนะครับวันศุกร์นัดใหญ่ เพราะที่ชลบุรีน่าจะมี งานประกวดพระนะ น่าจะมีงานประกวดพระ ที่วัดกระทิงลายนะวันศุกร์เป็นนัดใหญ่ปกติก็เป็นนัดใหญ่อยู่แล้วนะครับ ของเยอะมากแต่เดินเดินแป๊บเดียวนะเพราะว่าต้องไปส่งของต่อนะครับ นี่ได้มาเยอะพอสมควรอยู่นะสวยนะหลายๆองค์สวยมากเลยนะพี่ๆนี่นะถูกใจถูกราคาเห็นก่อนปิดก่อนได้ก่อนนะครับ มา มีอะไรบ้างขออนุญาตดูโพยนะครับอ๋อยังไม่ได้ทำ ซื้อมาเยอะไม่ได้ดูราคาเลยครับถูกใจถูกราคาก็เอาไปนะพี่ๆผมได้หลวงพ่อเปิดมา2 องค์ สวยๆทั้งนั้นเลย2 องค์นี้นะครับสวยเดิมเลยผิวเดิมสวย หลวงพ่อเปิดวัดบางพระปี36พี่ๆดูนะครับ สวยเดิมนะครับ แท้ดูง่ายมาแต่ไกลเลยนะพี่ๆดูนะครับเดิมไม่เดิมนะครับดูนะพี่ๆองค์นี้ไม่มีกล่องนะอีกองค์มีกล่องนึงอีกองค์นึงมีกล่องนะ เหมือนไฟไม่สว่าง เดี๋ยวนะ ขอปรับนิดนึง โอ้สวยเดิมพี่ๆ ดูนะครับผิวติดประหลอดเลยอันนี้เดิมจริงนะพี่ๆเจออย่างนี้ก็ต้องเช่ามานะครับ เนี่ย อันนี้นั่งเสือปี36อันนี้มีกล่องแต่ในดูพี่ๆกล่องเป็นหลวงพ่อคูณนะ ฉลองอุโบสถวัดหนองหมูใต้อันนี้ออกวัดหนองหมูใต้เนี่ย นะพี่ๆลืมให้ดูนี่เห็นไหม เนี่ยวัดหนองหมูใต้ ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อคูณมาเสกด้วยหรือเปล่านะพี่ๆใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์บอกได้นะอันนี้มีกล่อง นี่ องค์นี้มีกล่อง โอ้โหองค์นี้แดงสวยแดงๆเลยนะครับจะส่องจมูกให้ดูก่อนเผื่อ ไม่ขี้เหร่พี่ๆไม่ขี้เหร่เดิม นี่ ใครชอบเหรียญไหนนะครับจัดไปพี่ๆนี่อันนี้ก็ถือว่าเดิมอ่ะเดิมสวยเลยปี36สภาพนี้นะครับ เนี่ยกล่องก็วัดหนองหมูใต้นะ สระบุรีนะพี่ๆเนี่ยที่เหรียญก็วัดหนองหมูใต้นะ ผมว่าน่าจะกล่องไม่ผิดนะ <laughs> เพราะว่าเหรียญพอดีเลยทรงเสมานี่เดิมๆ ใครเอาเหรียญละ100มี2เหรียญใคร ปิดก่อนก็ได้เลือกนะครับใครปิดก่อนก็ได้เลือก มีแค่2องค์นะสวยเดิมๆหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ ท่านเกิดปีเดียวกันกับหลวงพ่อคูณเลยนะพี่ๆปี2466นี่ นี่สวย มีมา2องค์ ต่อไป อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะนี่ อันนี้ไม่แพงก็เช่ามาเผื่อใครชอบ เป็นงานเลี่ยมนะพี่ๆนี่เป็นงานเลี่ยมเลี่ยมอย่างนี้เหมือนเลี่ยมใช้นะนี่เหมือนเขาเลี่ยมใช้ออก นี่น่าจะออกวัดช้างให้แหละ เผื่อใครอยากได้แล้วก็เป็นปิดตา วัดอะไรนะเดี๋ยวนะที่ระนองนะใต้เหมือนกันนะ วัด อะไรนะ <laughs> เข้าไปหาข้อมูลนะลืมอยู่ เนี่ย วัดราชตำบลราชกูฏอะระนองอะคู่นี้ ระนองกับหลวงปู่ทวดนะเพื่อปิดตาเนื้อดินเนื้อผง ใครรู้ค่อยเอาไปแล้วกันใครชอบค่อยเอาไปแล้วกันนี่ เอา100เดียวเหมือนกันนะคู่นี้นะ บางองค์ก็ บางองค์ที่ได้มาก็3องค์100พี่ๆผมก็ มาซอยขาย2องค์100นะ กำไรนิดๆหน่อยๆนะพี่ๆเผื่อใครชอบ นี่งานเลี่ยมคุ้มๆเลยเอาไป100เดียวคู่นี้นะครับ ถูกใจค่อยเอาไป ต่อไป หลวงพ่อเดี๋ยวผมจับคู่ให้นะจะได้คุ้มนะพี่ๆ หลวงปู่ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิม ออกวัดโคกสะอาดเป็นหล่อปั๊มนะ อย่างนี้เป็นหล่อปั๊มพี่ๆแท้ๆเลยนะครับ นี่หล่อปั๊มหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพนี่ วคอ วัดโคกสะอาด มีปั๊มหมายเลข นี่นะ1องค์ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะแล้วก็เป็นเหรียญหลวงปู่จันทร์ปี20นี่สวยๆเลยปีลึกๆเลยพี่ๆสวยเดิมมากพี่ๆใครอยู่ฉะเชิงเทรานะ นี่ใครอยากได้เหรียญไปส่องนะพี่ๆแนะนำเลยเหรียญนี้คู่นี้ ไอเหรียญนี้เลย ให้ไปคู่กับเหรียญหลวงพ่อเดิมนี่อุ้ย เนี่ยอยู่ในซีนเดิมๆนี่สวยสวยด้วย เหรียญนี้นี่ครบเลย เหรียญนี้นี่ครบเลยทั้งฟอนต์ตัวหนังสือปั๊มขยับ นี่ปั๊มขยับ ธรรมชาติพระ หูเจาะ ขอบตัด มาครบเผื่อใครอยากได้ไปศึกษานะครับ รู้สึกว่าจะเล่นหา ในเว็บขายกัน 200-300 อยู่นะ คู่นี้ก็100 เดียว เผื่อใครชอบนะ100 เดียวเพราะว่าเป็นปีลึกนะปี20หลวงปู่จันทร์ วัดอะไรเอ่ยวัดท่าเกวียนคุ้นๆอยู่นะวัดหลวงปู่จันทร์วัดท่าเกวียนคู่นี้ก็100 เดียวนะพี่ๆคู่นี้100 เดียวนะ เห็นก่อนปิดก่อนได้ก่อนนะครับ ต่อไป นี่อันนี้คุ้มๆเลย ในกล่อง เป็นหลวงปู่ศรีนะแต่ผมเหลือไปเห็นเป็นหลวงปู่แสนนะพี่ๆนี่เผื่อใครชอบนะครับหลวงปู่แสน เป็นเหรียญโภคทรัพย์ หลวงปู่แสนสวยๆเลย หมายเลข910แสนมั่งมีพี่ๆ เผื่อใครชอบ ผิวติดประหลอดเลยหลวงปู่แสน นี่ กล้องไม่โฟกัส นี่นะแล้วก็ขออนุญาตเปิดคู่กันแต่กล่องไม่ใช่นะพี่ๆ กล่องไม่ใช่นะหลวงปู่แสน หลวงปู่แสนบอยพระรองเปิดคู่กับอ๋อนี่ เหรียญครูบาธรรมชัยสายเหนือ จับคู่กันเลยนะครับ นี่เชียงใหม่นะแม่แตงพี่ๆ วัดอะไรเนี่ย วัดอินทนินเหรอ นี่ประมาณนี้นะวัดอะไรไม่รู้ ลองดูเผื่อเล่นกันอันนี้ก็ปี20เหมือนกันนะ คู่นี้ก็100 เดียว คู่นี้ก็100 เดียวนะเผื่อใครรู้จักนะครับครูบาธรรมชัย คุ้นๆอยู่นะปี20เลยนะพี่ๆกับหลวงปู่แสน ต่อไปอ๋อนี่ชุดนี้นี่คุ้มแน่นอน เป็น พระผงคุณพันล้านพี่ๆนี่ ประสบการณ์ อันนี้สวยเดิม ประสบการณ์ครับยังเห็นสายตรงยังเห็นคนที่เขาเล่นหลวงพ่อคูณโดยตรงขายได้200-300อยู่นะ บางคนขายได้จริงๆนะพี่ๆแล้วก็เหรียญนี้เหรียญรวย รวยคูณรวย รวยคูณรวยพี่ๆเดิมสนิทเลยสวยมากนะเหรียญนี้ เจออย่างนี้ก็ต้องเช่ามาให้พี่ๆแล้วครับ สวยทั้งหน้าทั้งหลังเลยแล้วก็ล็อกเก็ต ล็อกเก็ตไม่ทราบปีนะไม่แน่ใจว่ารุ่น คูณพันล้านหรือเปล่านะเพราะปกติคูณพันล้านจะมีตัวหนังสืออยู่ตรงนี้แต่แอคเดียวกันเลยนะ แล้วก็ข้างหลังก็จะอุดผง นี่ให้ไป3เหรียญเอ้ยให้ไป3องค์เลย ชุดนี้100 เดียว ลองดูนะคุ้มค่อยเอาไปแต่ผมว่าคุ้มแหละ นี่หลวงพ่อคูณมีชุดเดียวนะให้ไปหมดเลย3องค์ เอา100เดียว หลวงพ่อคูณแล้วก็จะมีชุดนี้อีสานสายอีสานเหมือนกัน อันนี้เป็นพระผงมหาลาภหลวงปู่คำบูนะพี่ๆสายอุบลมีไหม เป็นพระผงหลวงปู่นะพร้อมเกศาพร้อมจีวรนะครับ สายตรงหลวงปู่คำบุ ไม่ควรพลาดนะไม่แน่ใจว่าทันหลวงปู่หรือเปล่าใครมีข้อมูลบ้างผมก็ลืมไปแล้ว ว่าหลวงปู่มรณะปีไหนอันนี้ออกปี55นะพี่ๆสวยเดิมเกศาล้นๆเลยพร้อมจีวรพร้อมปิดทองนะครับ เผื่อใคร เก็บสายนี้อยู่นะ นี่ลองดูแล้วก็มี นี่ กฐินปี53เป็นนาคปกนะเปิดคู่กันนะพี่ๆไม่ได้ให้ไปองค์เดียวนะครับ เผื่อพี่ๆคุ้มนะครับ บอย พระรองก็อาศัยไปเดิน ตัวนี้สวยนะเดิมๆ โค้ดตอกชัดเจนพี่ๆ ทุกรายการประกันแท้นะพี่ๆไม่แท้บอย พระรอง มีเคมมีนั่นนะถ้าไม่แท้นะครับ สบายใจได้พี่ๆคู่นี้ก็100เดียว มีไหมสายหลวงปู่คำบุ เหรียญรุ่นแรกของท่านก็แพงอยู่นะปี22ทำไปเล่นไป ลูกศิษย์ลูกหาเยอะอยู่100เดียวนะหลวงปู่คำบุต่อไป นี่อันนี้ก็สวยเหมือนกัน หลวงปู่ม่นวัดเนินตามากพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นปี37ไหม ใช่ปี37รุ่นกฐินพระราชทานนะครับ พนัสนิคม อันนี้เป็นเหรียญนั่งเต็มองค์แล้วก็เหรียญนี้ นี่เหรียญนี้เห็นขายกันหลายร้อยอยู่นะ พี่ๆดูนะครับ นี่เห็นขายกัน400-500นี่ขายได้นะ ในเว็บนะครับไม่สวยเท่านี้ด้วย นี่คู่นี้เหรอเอา100เดียว คู่นี้เอา100เดียวนะหลวงปู่ม่นวัดเนินตามากพี่ๆ เดี๋ยวรุ่นนี้ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้อะชื่อรุ่นลายเซ็นหรือรุ่นอะไรเนี่ยปีน่าจะปี35หรือ36นั่นแหละ เนี่ยลองดูนะเผื่อใครแม่นนะครับเอา100เดียว ปู่ม่นอาจจะไม่มีข้อมูลมากนะพี่ๆเพราะว่า ไม่ได้นี่เลยครับกลัวไม่ทันครับ คู่นี้โอ้โหสวยเลย คู่นี้หลวงพ่อเงินไม่เสกก็ขลังอีกหนึ่งรูปนะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อปี 55หรือปี59นะ แต่ก้นตอก55นะ มีกิ่งนะพี่ๆนี่ เดิมๆเลย วัดหาดอะไรเนี่ย วัดหาดมูลกระบือพิจิตร น่าจะปี55นะ เนี่ยหล่อสวยเดิมๆเลยนะพร้อมกล่อง อย่างนี้ไม่ต้องห่วงพี่ๆแท้แน่นอน สวยด้วย วัดหาด แล้วก็เปิดคู่กันกับเหรียญนี้นะไม่ได้ให้ไปเหรียญเดียวนะอันนี้ก็สวยอยู่นะปี40เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนี่ คู่นี้100เดียวพี่ๆใครจะทันเนาะนี่ คู่นี้100เดียวนะ ต่อไป ชุดนี้ให้ไป3องค์เลยดีกว่า อันนี้เป็นพระชัยวันเพ็ญปลุกเสกวัดสุทัศน์นะเผื่อใครหาพระดีพิธีใหญ่ ไปใช้นะครับราคาไม่แพง นี่ ปลุกเสกดีมากนะพระชัย ปลุกเสกวัดสุทัศน์คืนวันเพ็ญ นี่หน้าอุโบสถวัดสุทัศน์ปี35แกะได้ไหมนี่ โอ้ยมันน่าจะไม่เคยออกจากกล่องนะพี่ๆแกะยากมากกลัวเสียนหักจัง <laughs> อยากให้ดูข้างหลังอยากให้ดูข้างหลัง ข้างหลังจะปั๊มยันปั๊มหมึกอย่างนี้นะนี่ตอกพศ เป็นหลังยันพุทธซ้อนนะครับ แล้วก็เปิดคู่กันกับเหรียญนี้ เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทิมนะครับ ปี59นี่ต่อโค้ดนะ นี่ต่อโค้ด หลวงปู่ทิมอิสลิโก แล้วก็อีกองค์หนึ่งบอย พระรองตั้งใจให้3องค์นะชุดนี้ไหน มีอะไรแล้วก็อ๋อนี่เพราะว่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เนี่ยใช่ปากน้ำไหมพี่ อันนี้เช่าติดมานะครับ ไม่แน่ใจก็ให้ไปเลยแถมให้ไปเลย เอาเหมือนตอกอะไรหรือเปล่า อุ้ยตอกอย่างนี้น่าจะแท้นะ พี่ๆเนี่ย ธรรมชาตินี่พระแท้เลยนะ ผมไม่ได้หาข้อมูลนะ อุ้ยอย่างนี้แท้แน่นอนพี่ๆเมื่อกี้ส่องในซีนนะครับ น่าจะปากน้ำนะ ไม่เป็นไรให้ได้พูดไปแล้วชุดนี้ก็100เดียว เนี่ย3องค์เนี้ย100เดียว ใครไวใครได้คิดว่าคุ้มค่อยเอาไปนะ อันไหนไม่คุ้มก็ผ่านก่อนนะพี่ๆ ชุดนี้สวยนะสวยหลายองค์อยู่ ต่อไป อ๋อนี่มา อันนี้เช่ามาคนละแผง นี่ได้ครูบากฤษณะมาองค์หนึ่ง นี่อันนี้ปัดทองทาทองอย่างสวยเลยนะพี่ๆออกวัด299นี่ออกวัด299ฝังตะกรุด นี่ฝังตะกรุด มีเศษจีวรปัดทอง ฝังพลอยนะพี่ๆต่อโค้ดชัดเจนเนื้อดำ พร้อมกล่องนะครับ ใครหาอยู่หรือว่าใครผมเคยได้มาชุดนั้นน่าจะหลายองค์อยู่ มีใครไม่ทันไหม ใครอยากได้ ก็เอา100 เดียวนะพี่ๆเอา100 เดียวน่าจะปล่อยไป100 เดียวนั่นแหละ ครูบากฤษณะแล้วก็ปิดตาหลวงพ่อแพรพี่ๆรุ่นนี้ ที่กล่องเขาเขียนไว้รุ่นนี้เลยนะรุ่น2 78 ปีน่าจะ78 ปีนะหลวงปู่ ที่ทำรุ่นนี้ นี่สวยๆเลย เนื้อเป็นเอกลักษณ์จริงๆนะพี่ๆหลวงพ่อแพรนะครับ นี่ฝังตะกรุดด้วย ชัดเจน ชัดเจนเผื่อใครชอบนะเผื่อใครหาอยู่นะ ปิดตาสวยอยู่นะพี่ๆสวยอยู่ นี่นะ กล้องไม่โฟกัสเท่าไหร่ แล้วมีกล่องด้วยนะเอา100 เดียว อ๋อนึกว่าตัด <laughs> แบตจะหมด เอา100 เดียวนะพี่ๆเนี่ยแล้วก็มีอีกองค์หนึ่งเป็นสมเด็จคะแนน นี่ก็สวยเหมือนกันนะ เนี่ยผมเคยได้มาองค์หนึ่งแต่แบ่งไปแล้ว นี่ ไม่แน่ใจว่าฝังตะกรุดหรือเปล่านะเดี๋ยวลองส่องดู ไม่เห็น โอ้นี่น่าจะมีอยู่มั้งนี่ไม่แน่ใจนะนี่เป็นคุยๆอยู่ อันนี้ก็100 เดียวนะคะแนนเผื่อใครอยากได้นะครับ ให้ ลูกให้หลานให้แฟนห้อยได้ไปเลี่ยม นี่ใครมีกำลังนะไปเลี่ยมทองให้แฟนนะสวยเลยหลวงพ่อแพร แล้วต่อไป เป็นลูกอมเครื่องรางนะครับของหลวงพ่อพัด หลวงพ่อพัด มีมาแค่องค์เดียวนะพี่ๆได้มาองค์เดียว ได้มาองค์เดียว เป็นลูกอมเลื่อนยศรวยๆนะครับวัดสร้างนะครับชื่อดีมากปี64นะครับ นี่ เป็นนำเลิกด้วยนะพี่ๆเผื่อใครหาเครื่องรางของหลวงปู่เอ้ยเป็นกรรมการ นี่กรรมการ เผื่อใครหาอยู่นะ นี่ไม่ได้เจอง่ายๆเหมือนกันนะวัดสร้างครับ อย่าบอกนะว่าเลข2 4ตัว ใช่จริงๆด้วยพี่ อุ้ย2 4ตัวจริงด้วย นี่ต่อหน้าหลวงปู่เลยนะครับ บอยพระรองไม่เห็นนะเพิ่งมาเห็นนะ อุ้ยใครจะเอาเนี่ย อุ้ยตั้งไว้70 บาทเองนะเนี่ย <laughs> เอาจริงนะพี่ ใครเอา70 บาทแหละ โอ้โหเลข2 4ตัว วัดสร้าง ไม่เป็นไร ถือว่า ไม่พูดเยอะแล้วกันไป70 บาท มาต่อไปเป็นหลวงพ่อทอง อันนี้รุ่นรวยรับทรัพย์ รวยรับทรัพย์ จมูกสวยๆเลย ทองแดงนะพี่ๆทองแดง อันนี้หมายเลข461ทองแดงหรือชนวนทำไมตอกชอช้าง ดูเป็นทองแดงนะ หรือว่าหน้ากากอ๋อหน้ากากชนวนหรือเปล่า อ่ะไม่แม่นนะไม่แม่นนะ เอาไปตามนี้แล้วกัน นี่ตามที่เห็นเนี่ยเป็น12นักกษัตริย์นะครับ เอา70 บาทพี่ๆหลวงพ่อทองบอย พระรองเอา70 บาทนะครับ แล้วก็มี ปิดตาหลวงปู่บุญมานี่นานๆจะได้มาสักทีนะปิดตาหลวงปู่บุญมาปกติจะได้แต่เหรียญของท่าน ฝังพลอยนะพี่ๆวันนี้หมายเลข215ต่อโค้ดชัดเจนนะครับข้างหลังนี่ยันสวยมาก ปิดตารวยพันล้านนะหลวงปู่บุญมา ปาจีนบุรีอันนี้ปีไหนเอ่ย อันนี้ไม่แน่ใจปีนะเดี๋ยวดูให้ปี64นะพี่ๆอันนี้ก็ เอา70 บาทเหมือนกันนะ หลวงปู่บุญมานะครับ แล้วก็หลวงปู่ทองปู่ทองน่าจะมีอีก2 องค์ อันนี้เป็นกายเทพ นี่กายเทพรุ่นแรก จมูกสวยเลยเผื่อใครยังไม่มีนะครับหมายเลข383ข้างล่างก็น่าจะเป็นหลวงพ่อคูณนะนี่รุ่นแรก กายเทพหลวงพ่อทองนะเผื่อใครหาเก็บอยู่นะครับ ประกันแท้สวยๆเลยพี่ๆพร้อมกล่อง อย่างนี้ก็70 บาทนะพี่ๆนี่ซื้อมา50นะขาย70กำไร20น่าจะได้อยู่นะ ลองดูพี่ๆองค์นี้ก็เหมือนกันหลวงพ่อทอง อันนี้เพื่อนเก็บอยู่นะรุ่นนี้รุ่นเหนือดวงนะครับ นี่เหนือดวง6 รอบ ปี64เหมือนกัน นี่สายโคราชเก็บอยู่เพื่อนอยู่โคราชนะครับเก็บรุ่นนี้อยู่ นี่ไม่ขี้เหร่พี่ๆข้างหลังเอ้ยข้างๆเป็นกระหนก หลวงปู่ครบ6รอบข้างหลังเป็นยันดวงนะครับ ต่อโค้ด2251คือหมายเลขอย่างนี้ก็70 บาทเหมือนกัน นี่หมดหรือยัง หมดหรือยังอ๋อมีหลวงปู่นี่ด้วย นี่ อ๋อมีกล่องมีผ้ากล่องอีกกล่องหนึ่ง เป็นหลวงปู่อิ่มเป็นบอยพระรองได้เป็นเหรียญ หล่อมาหมายเลข22พี่ๆ เอ้ยไม่ใช่เหรียญหล่อเลย อ้าว งานเข้าจำผิดนึกว่าเป็นเหรียญหล่อ คนละเหรียญนี่มาเหรียญนั้นไม่ได้ซื้อมาเหรียญหล่อจมูกไม่สวย จำผิดอีกแล้วไม่เป็นไรนะครับ เลข22ได้พูดไปแล้วดูพี่ๆดูยันนะครับยันยังสวยอ่ะเลขยังสวยอ่ะน่าจะเป็นอัปปาก้าซาตินด้วยไหมเนี่ยอย่างเงี้ย นี่เอาไป70 บาทบอยพระรองตั้งไว้แล้วนะ ตั้งไว้แล้วไม่อยากจะเปลี่ยนราคานะครับเพราะว่า ตั้งราคาไหนก็เอาราคานั้นแหละเดี๋ยวให้ดู นี่ เลข22นะบางที <laughs> ผมก็ไม่ได้ดูพระนี่หลวงปู่แจงพี่สวยมากวัดบางนาในนี่สายเหนียวบางนาปี22วันนั้นได้มาเหรียญหนึ่งไม่สวยเท่านี้ด้วย คุณน้า ไหนนะเช่าไปที่อยู่ ใช่น้า สวยจริง พี่ๆเนี่ยสวยมาก ฟอร์มนี้นี่ถือว่าสวยมากๆเลยนะปี22นะครับ น่าจะน้าอุดมหรือเปล่าเช่าไปจำไม่ได้ละ นี่ท่านชอบพระเก่านะ พระเก่าพระใหม่ เอา100 เดียวพี่ๆสวยจริงนะพี่ๆดูนะครับพระตั้งแต่ปี22หลวงปู่แจงวัดบางนาใน นี่ในกลุ่มมีกลุ่มเล่นหากันนะ ลองดูเผื่อใครชอบ โอเคก็ประมาณนี้นะพี่ๆเผื่อพรุ่งนี้บอยพระรองได้อะไรมาอีกใครยังไม่ชอบชุดนี้ก็ยังไม่ต้องปิดนะพี่ๆใครยังไม่ชอบก็ยังไม่ต้องปิดนะครับส่วนใครชอบก็ปิดได้เลยนะครับเห็นก่อนปิดก่อนได้ก่อนเหมือนเดิม ทุกรายการรับประกันแท้ให้ มีปลายทาง โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกัน EP หน้าพรุ่งนี้น่าจะมีให้ชมนะพี่ๆโอเคก็ประมาณนี้นะครับถูกใจรายการไหนก็ทักหรือโทรมานะครับสำหรับ EP นี้บอยพระรองลาไปแล้วครับสวัสดีครับ